Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright,
Hello welcome ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำเมนูอีสานแซ่บๆค่ะ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ เรียกว่าตำนะคะ ตำหรือว่าป่นจิ๊โป่มค่ะ แถวบ้านปู้เรียกตัวอันนี้ว่าจิ๊โป่มนะคะ อันนี้คือเขาเอาเอาไส้อะไรนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ปู้ซื้อมานะคะ ห้าสิบบาท แม่ค้านะคะ ที่ตลาดสดเขาเอาไส้ออกแล้วนะคะ อันนี้ก็เอามาคั่วนะคะกับ กระเทียมนะคะ ใช้กระเทียมจีน กระเทียมจีน พริกกะเหรี่ยงนะคะ หอมแดง แล้วก็รากผักชีค่ะ อันนี้คั่วให้สุกเลยนะคะ แล้วก็ จะใส่มะม่วงค่ะ มะม่วงที่ปู้เลือกใส่นะ จะใช้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะ เพราะว่าไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ มะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ยเขาเป็น มะม่วงที่ไม่ได้เปรี้ยวปรี๊ดนะคะ เหมือนที่เราใช้เหมือนพวกน้ำดอกไม้หรือว่าพันธุ์อื่นๆนะ อันนั้นมันจะเปรี้ยวเกินไป แต่ว่าถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบแบบเปรี้ยวปรี๊ดนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ อันนี้ต้มเองนะ เดี๋ยวตัวมะม่วงเนี่ยค่ะใส่ไปนิดหน่อยเพื่อเอารสเปรี้ยวนะคะ ในการทำพวกตำแมลงต่างๆนะคะ ทางแถบอีสานนะ เขาจะนิยมใส่มะม่วงนะคะ มะม่วงดิบลงไปตำด้วย จะไม่ ถ้าเผื่อใส่มะม่วงดิบแล้วนะคะ จะไม่ใส่น้ำมะนาวแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปสับนิดนึงนะ นี่นะคะ เราก็จะตำให้แหลกละเอียดแบบนี้นะ จากนั้นก็จะใส่มะม่วงค่ะ ใส่มะม่วงสับลงไปตำนะคะ เมื่อเราตำมะม่วงนะคะ เข้ากับ อันนี้ดีแล้วนะ ก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใครจะปรุงรสนะคะ เพิ่มเติมด้วยผงชูรส หรือว่าผงปรุงรสก็ตามสะดวกนะคะ ตามชอบนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ ใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆ เฮงๆกันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ